เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปินทิกาสาอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทะโวจะเมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะญาณีกตายะ วัตถุกตายะอนุจิตายะปริจิตายะสุสมารทายะเอกาทสานิสังสาปาติกังคากตเมเอกาทัสสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอาคิวา อิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตังสมาสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุตละโหกาลังกโรติอุตริงอปติวิชันโตพรัมมโลกูปโคโหติเมตตายะภิกเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะ อนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังขาอัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ ทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาเวราอภยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคราเวราพยาปัชชานีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุตีอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสามา อเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุติเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราติมายาทิสายสัตตาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายสัตตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายสัตตาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสาย ปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายปานาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายติสายปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราติมายาอนุทิสายปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสาย ปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายปานาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายติสายปานาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสาย ภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายติสายภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสาย ภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายา อนุทิสายาภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินาย อนุทิสายาภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายาภูตาเวราพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายาทิสายาภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราติมายาทิสายาปุคราเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคราเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุคราเวราพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายาทิสายา ปุคราเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุคราเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราติมายาอนุทิสายาปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายานุทิสายา ปุคลาเวรา สัพเพปัจฉิมายาทิสายาปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายาปุคลาเวราพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายาปุคลาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายา สัพเพอุตรายานุทิสายาปุคราเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาปุคราเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพติมายาทิสายาปุคราเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายาปุคราอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายาทิสายาอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายาอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายาอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายาอัตภาวปริยาปันนาเวราอภยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายานุทิสายาอัตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัจจานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายาอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัจจานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายา สัพเพปุราติมายานุทิสายะอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะอัตภาวปริยาปันนาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะอัตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะอัตภาวปริยาปันนาอเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายติสายะอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุราติมายติสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายติสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายาทิสายะอิทิโยเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพา ทักขินา ทักขินายาทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุราติมายานุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายานุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายานุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายานุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายติสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุป อุปริมายติสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพปุราติมายติสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะปุริสาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายานุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะปุริสาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหติมายติสายะปุริสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะปุริสาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะอริยาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะ อริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายานุทิสายะ อริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะ อริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ทักขินายาอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายทิสายะ อนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปัจฉิมายทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายาทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราติมายาอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิ อนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายะอนาริยา อริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปริมายทิสายะอริยาเวราพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะอนาริยาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายานุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายานุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพติมายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปริมายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายานุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายานุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปริมายทิสายาเทวาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายทิสายมนุสาเวราพยาปัชชานิคา สุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายทิสายมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายมนุสาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายานุทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายานุทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายานุทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายานุทิสายมนุสาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทิมายทิสายมนุสาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายมนุสาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายทิสายวินิปาติกา อเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายทิสายวินิปาติกาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายวินิปาติกาเวราอภยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายานุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุเหติมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุตีอิเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสสัพเพสังสัตตานังปีละนางวาเจตวาอปิละนายะอุปาคาตังวาเจตวา อนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายาสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกิตตาติอิเมหิอัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตเตเมตตายตีติเมตตาตังธัมมังเจตยตีติเจโตสัพพพยาปาทปริยุทธาเนหิมุจติติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนา นิทิตา ทุกขปัตตาจะนิพทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปติสิทธายา สัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขันฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ